จังหวะนี้ต้องเพลงนี้ ต้องเพลงนี้เท่านั้นแน็กรักแม่นะคะ ต้องเพลงนี้ต้องเพลงนี้ นาทีนี้ต้องเพลงนี้เท่านั้น
He miss me all the time.
He love me as the way He give me Gucci bag and he give me
money. I can feel because of you. I don't care
people talking to me.
You are my little love. My sugar. เงินทองมันเป็น
ของนอกกายดวงใจนี่มอบให้ป๊าป๊าดูไม่ดื้อก็ไม่
งอแงนะคะ
แต่บางทีมีเรื่องวุ่นวายจริงๆไม่อยากกวนใจป๊าป๊า
แต่ตอนนี้หนูเดือดร้อนจริงๆ
แน็กรักแม่นะคะ ถึงแม้ว่าแม่จะแก่ ไม่มามีโอ้โอ้แต่แบบนี้น่ารักจะตาย
อ้อนถึงวันยัง
ไว้ไม่ได้ไม่ชูการมามีออจะเนี่ยที่นะใครแม่ จริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้แม่โอนเงินในบัญชีไม่พอใช้แม่โอนให้แน็กหน่อยได้ไหมเลยอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะคะแน็กรักแม่ ที่แน็กให้แม่รักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้แม่ช่วยแน็กหน่อย
กระเป๋าดีๆต้อง
มีใช้
พอซื้อให้ฟ้าหน่อยได้ไหม
อยากได้คน
คอนโดใหม่ใน
คะนะคะนะคะแน็กรักแม่โอเคไหม เริ่มเป็นมิตรแน็กรักแม่นะแม่กดตะกร้าให้แน็กหน่อยได้ไหมแม่กดตะกร้าให้แน็กหน่อยได้ไหม <laughs> พี่ซากุระขอบคุณค่ะแน็กรักแม่นะแม่กดบัตรคอนให้แน็กหน่อยได้ไหมแน็กรักแม่นะมันกดตะกร้าได้บางอย่างหนูลองก่อนนะยังไม่ได้แม่กดฟังเพลงนี้แล้วแบบนึกถึงมามีทุกคนเลยอ่ะ
Darling.
Yo, it's me ขอไวๆป๋าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจัง
อยากร้องเพลงนี้ในคอนเสิร์ตอะ หนูชอบ
สั่งที่หนูชอบแปะซับปลาช่อนตัวใหญ่ ต้มยำน้ำใส
หนูชอบ
หนูชอบชอบเชฟเชเบิลชั้นดีเชิญกระดอนแรมเซ่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบ แต่มีอีกสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่ออะ
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องไม่เป็น ถึงแม้ว่าฟ้าจะแก่ ไม่ daddy แต่แบบเนี้ยน่ารักจะตาย
รัก ยาอ๋อรักยากับยายใช่ไหมยายยายรวมรวม รวมรวมเรียกยายยายแล้วกันนะเรียกยายยายรวมรวมเอาใหม่เอาใหม่
ป๊าป๊าหนูไม่ดื้อแล้วก็ไม่งองแงนะคะ Give me big money. I can feel because of you. I don't care people talking to me. You are my little love.
My sugar grandmother เงินทองมันเป็นของนอกกาย ดวงนี้มอบให้ยายยาย
ไม่ดื้อแล้วก็ไม่งองแงนะคะ
ค่ะ
แต่บางทีมันยังวุ่นวาย
แต่บางทีมันไวจริงๆ จริงๆไม่อยากกวนใจยายยายแต่ตอนนี้หนูเดือดร้อนจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่ายายจะแก่ยัง ถึงแม้ว่ายายจะแก่ My grandmother
แต่แบบเนี้ยน่ารักจะตาย อ่อนทั้งวันยังไว้
ไม่ darling my sugar grandmother หมดใจเลยที่แน็กให้ยาย รักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้ยายช่วยแน็กหน่อย เงินในบัญชีไม่พอใช้ ยายโอนให้แน็กหน่อยได้ไหมและอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะแน็กรักยาย
เธอที่หมดใจ
เลยที่แน็กให้ยาย รักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้ยายช่วยแน็กหน่อยกระเป๋าดีๆต้องมีใช้ ยายซื้อให้น้องหน่อยได้ไหม อยากได้คอนโด
โดไม่นะคะ
นะคะนะ
My darling,
<laughs>
darling.
นานานา darling ยายยาย ยายยายครับ น้องรักยายยายนะ My sugar grandmother ของน้อง My sugar grandmother <laughs> แล้วดูท่อนนี้ดิ ถึงแม้ว่ายายจะแก่ โอ้ โอ้ ไม่นะ โอ้ไม่นะ แย่มาก My sugar grandma เธอ My sugar grandma เธอหมดใจเลยที่น้องให้ยาย รักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้ยายช่วยน้องหน่อย เงินในบัญชีไม่พอใช้ ยายโอนให้น้องหน่อยได้ไหม อยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้า ไม่ใช่ฟ้า เน็กรักยาย นะคะ เชิญปลาสลิดในด้อมได้เลยค่ะ <laughs> ยายาด้วยเหรอ เอายายาใช่ไหม <coughs> อึ๊บ My sugar My sugar grandma เธอ My sugar grandma เธอหมดใจเลยที่น้องให้ยา รักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้ยาช่วยน้องหน่อย เงินในบัญชีไม่พอใช้ อย่าโอนให้น้องหน่อยได้ไหม และอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะเน็กรักยา <laughs> ทุกคน หนูอายคน หนูอาย ไม่ใช่แค่แม่หรอกที่อายคนอ่ะ หนูก็อายคนแม่ ปู่รอด My sugar grandpa เธอหมดใจเลยที่น้องให้ตา รักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากให้ตาช่วย แค่อยากจะขอให้ตาช่วยน้องหน่อย เงินในบัญชีไม่พอใช้ ตาโอนให้น้องหน่อยได้ไหม และอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะคะ น้องรักตา My sugar grandpa เธอหมดใจเลยที่น้องให้ปู่รักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้ปู่ช่วยน้องหน่อย เงินในบัญชีไม่พอใช้ ปู่โอนให้น้องหน่อยได้ไหม และอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะคะน้องรักปู่ เป็นแฟนครับอ้าว My sugar darling หมดใจเลยที่ฉันให้เธอ รักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากให้แฟน ช่วยฉันหน่อย มันจะร้องไงวะเนี่ย เงินในบัญชีไม่พอใช้ เธอโอนให้เขาหน่อยได้ไหม อยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะคะ เขารักเธอ เป็นอะไรอีก เป็นอะไรอีก <laughs> โอน <laughs> ขอบคุณค่ะ เขินเขินเฉย บอส บีก็คือแฟนนั่นแหละ ถึงแม้ว่าบีจะแก่ ขอบอส ขอบอส ไม่ไม่ ไม่ ไม่ดีกว่า